คุณเป็นใครกันแน่
ที่ฮับภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่ ให้เสียงสปอยโดยเชียร์พล นี่คือชีวิตของคนธรรมดา
วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์
รีเบคก้า แมนเซล นายหน้าอันดับหนึ่ง
วันจันทร์
สิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้คือชีวิตธรรมดาของฮัสแมนเซล แต่คืนนี้เป็นคืนที่เปลี่ยนชีวิตของเขา เมื่อฮัสได้ยินเสียงคอกแคกก็นึกว่าลูกเป็นคนทำแต่มันไม่ใช่ เพราะว่าเสียงนั้นมาจากโจรสองคนที่ลอยเข้ามา ฮัสกะว่าจะโทรแจ้งตำรวจแต่โจรดันเห็นซะก่อน โจรผู้หญิงทำท่าทีเลิ่กลั่กแล้วถามว่าเงินอยู่ที่ไหน ฮัสก็บอกว่าเงินสดมีแค่นั้น พอดีใช้แต่บัตรเดบิตนะ ส่วนโจรผู้ชายบอกว่าหาของมีค่าไม่เจอเลย แล้วนาฬิกาของแกมีค่าไหมมันมีค่ากับฉัน แต่โจรไม่สนใจเลยครับ มันเอาอย่างเดียว สักพักลูกชายได้พุ่งเหลาสกัดล็อกคอโจรผู้ชาย โจรผู้หญิงก็ถือปืนขู่บอกให้ปล่อยซึ่งช่องว่างก็มีมากพอที่ฮัทจะฟาด แต่เขากลับไม่ฟาด แถมยังบอกให้ลูกชายปล่อยเขาซะ พอปล่อยโจรมันก็ต่อยหน้าป้าบเข้าให้ แถมยังทำท่าทีขู่คำราม โจรผู้หญิงจึงบอกให้รีบหนีกันเถอะ ฮีหัวร้อนเว้ย เธอดันเลือกปล้นบ้านกระจอก ทางด้านลูกชายก็ไม่เข้าใจว่าพ่อทำบ้าอะไรวะครับ เวลาต่อมาพวกเขาจึงแจ้งตำรวจ ส่วนสาเหตุที่โจรเข้าบ้านมาได้ก็เพราะว่า พวกมันเอากล่องพิซซ่าขั้นประตูโรงรถไว้ โชคดีที่ลูกเมียไม่เป็นอะไร ชีวิตช่วงนี้ของฮัสกับภรรยาก็ไม่ค่อยเหมือนเดิม ทั้งสองคนนอนด้วยกัน แต่ก็เหมือนไม่ได้นอนด้วยกัน ซึ่งในแต่ละวัน ชีวิตก็จะวนลูปแบบเดิม วันนี้ลูกชายบอกว่าต้องทำรายงานประวัติศาสตร์เกี่ยวกับทหารผ่านศึก ผมถามพ่อได้ไหมพ่อก็บอกว่าได้ แต่พ่อเป็นแค่ผู้ตรวจสอบ มันคงจะน่าเบื่อไปหน่อย แม่จึงแนะนำไปถามน้าชาลี เขาเคยเป็นทหารจริงๆ ระหว่างไปทำงาน เพื่อนบ้านแสนดีจึงเข้ามาถามเรื่องโจรขึ้นบ้าน และเขาก็บอกว่าอยากให้โจรมางัดบ้านเหมือนกัน ฉันจะได้ออกแรงสักป้าบสองป้าบ ฮัสก็เลยถามนี่รถใหม่เหรอ เขาก็บอกรถของพ่อฉัน พอดีพ่อฉันตายน่ะ เขาไม่ค่อยมีมรดก แต่ยังดีที่มีของใช้ได้ เจ๋งใช่ไหมล่ะ นี่ Dodge Challenger ปีเจ็ดสอง เร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยในเดี๋ยวรู้แล้วฉันจะมาบอก พอมาถึงที่ทำงาน ชาลีจึงเข้ามาถามเรื่องโจรเช่นกัน ลูกชายนายโทรมาเล่าให้ฟังแล้ว เขาบอกว่านายสามารถจัดการมันได้คนหนึ่ง แต่ทำไมนายไม่ทำอ่ะ ก็ฉันไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย เหรอ แล้วพ้นออกมาเป็นยังไง
จะบ้าเหรอ
ไม่ต้องตกใจ ติดเซฟอยู่นะ แมนบ่ว่าเดี๋ยวบังกัน อ่ะ รับมันไปซะ ฮัทก็บอกว่าไม่อยากได้ มันไม่เกี่ยวว่านายอยากได้หรือไม่อยากได้ รับมันไป แล้วปกป้องพี่สาวของฉันด้วย ต่อมาฮัสได้คุยกับพ่อของภรรยา เรื่องโจรก็คุยกันมากพอแล้ว แล้วเรื่องที่นายจะซื้อที่นี่มันยังไง ฮัสก็บอกว่าเขาแค่อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเอง เอ็ดดี้ก็เข้าใจนะ แต่ราคาที่นายเสนอมามันไม่ค่อยสมเหตุสมผล ฉันสร้างที่นี่มาแทบตาย ฉันอยากให้มันเป็นข้อเสนอที่เยี่ยมที่สุด นายเข้าใจนะ จากนั้นฮัสได้เข้ามาห้องส่วนตัว เขาได้เปิดวิทยุสื่อสารเก่าๆเพื่อคุยกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง เพื่อนจึงขอให้เล่าเรื่องโจรว่าเป็นยังไง พวกมันได้อะไรไปบ้าง ฮัสก็บอกว่ามันไม่ได้อะไรไปมาก แค่นาฬิกากับเงินไม่กี่เหรียญ ส่วนสาเหตุที่เขาไม่ฟาดก็คือ โจรพวกนั้นดูเหมือนมือสมัครเล่น ลนลาน สิ้นหวัง แถมปืนที่ใช้ยังไม่มีกระสุน เพื่อนจึงบอกว่าสิ่งที่นายทำมันดีแล้ว จะได้ไม่นองเลือด ถึงแม้จะบอกแบบนั้น แต่มันทำให้ฮัสอึดอัดอยู่ดี ต่อมาฮัทได้มาหาพ่อของเขาที่สถานพยาบาลแห่งหนึ่ง พ่อก็ถามลูกชายว่าสบายดีไหม ลูกก็บอกว่าสบายดี แต่สีหน้าแกดูไม่ดีเลยนะ จำได้ไหมว่าเราเคยเป็นใคร ฮัตเช่ ฉันจำได้ จะบอกว่าตอนนี้ฮัทไม่เป็นตัวเองเลยก็ว่าได้ และในตอนนั้นลูกสาวบอกว่าสร้อยข้อมือแมวเหมียวหายไป แล้วลูกเอาไว้ที่ไหนล่ะ
อยู่ในนี้
หาที่รู้แบบนั้นของขึ้นล่ะครับ บังอาจมาเอาของลูกสาวฉันไปมันต้องตามล่า เขาจึงไปเอาปืนกับบัตร เอฟ บี ไอ ของพ่อที่หมดอายุแล้วมาใช้งาน พ่อก็ถามว่าแกจะไปไหน โทษทีพอดีผมมีเรื่องต้องจัดการ
ไปจัดการให้เรียบร้อยเถอะ
จากนั้นฮัทได้ออกตามหาร้านที่เคยสักลายแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะร้านสักมีเยอะ จนกระทั่งเขามาถามร้านแห่งหนึ่ง แต่พวกนี้ดันฉลาดรู้ว่านั่นบัตรตำรวจเก่า น่าจะหมดอายุไป ยี่สิบ ปีแล้วมั้ง บอกมาว่าแกเป็นใคร ฉันก็แค่เป็นคนธรรมดา ส่วนเงินนี้ไม่ได้เอามาอวดพวกแกนะ ฉันก็แค่อยากจะรู้ว่ามีใครหน้าไหนกล้าเข้ามาแย่งเงินจากมือฉันไหม ถ้ามีก็เข้ามา ทางด้านลุงที่เห็นรอยสักรูปไพ่ที่ข้อมือก็กลัวเลยล่ะครับ แกบอกว่าขอบคุณที่รับใช้ชาติแล้วก็ไปซ่อนตัว ถ้าไม่มีใครกล้าหือแล้วล่ะก็บอกมาว่าเจ้าของลายสักรูปนี้อยู่ที่ไหน ตัดมาที่สองสามีภรรยาคู่หนึ่ง พวกเขาคือโจรที่ปล้นบ้านฮัทนั่นแหละครับ บอกเลยถ้าไม่เอาสร้อยข้อมือแมวเหมียวมาปากก็คงไม่แตก ฉันถามพวกแกมีหน้าที่ตอบ อันดับแรกเอานาฬิกาฉันคืนมา และสองสร้อยข้อมือรูปแมวเหมียวอยู่ที่ไหน ผู้ชายก็ถามว่าแกพูดถึงเรื่องอะไรวะ แต่แกไม่มีสิทธิ์มาถามกลับ สร้อยข้อมือรูปแมวเหมียวอยู่ที่ไหน ระหว่างนั้นฮัทได้ยินเสียงเด็กร้องพอดี ซึ่งลูกของสองคนนี้ดูท่าจะป่วยไม่สบาย พวกเขาจึงขอให้ปล่อยไป ขอร้องละ เจอขอแบบนี้มันทำให้ฮัทหัวร้อนจัดๆ อี ในตอนที่กลับบ้านจะบอกว่าดวงสวยหรือดวงดีก็ไม่รู้ที่ฮัทได้เจอแก๊งคนเมา ว่ากันว่าพระเจ้าจะไม่ปิดโอกาสเราจนหมดหนทาง พระเจ้าได้โปรด เปิดประตูนั่นทีเถอะ <laughs> น่าสนุกแฮะ ผู้หญิงคนนี้จะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย หวังว่าพวกเวรนี้จะชอบหยอดน้ำข้าวต้มนะ
จะอยู่ทำซากอะไรไว้แก
เอาล่ะ ฉันจะอัดพวกแกให้เละเลย จะให้สู้เก่งอยู่ฝ่ายเดียวก็ไม่สนุกสิเธอน่ะรีบหนีไปซะ
ขอบคุณค่ะ
พอผู้หญิงหนีไปพี่แกก็ใส่เต็มละครับ จะยิงก็อย่าลีลาไม่งั้นโดนตีคอแตก ว่าจบซะละฮัทเห็นว่าหมอนี่หายใจไม่ออกเขาจึงเจาะคอให้นี่แหละคือสิ่งที่เขาอยากทำมานานไม่ใช่เจาะคอนะหมายถึงกระทืบคน พอกลับมาถึงบ้านภรรยาที่นอนไม่หลับจึงถามว่าคุณไปไหนมาฮัสก็เลยโชว์ตัวบอกว่าวันนี้มีแต่เรื่อง
ก็ดูออกแหละ
จากนั้นภรรยาจึงทำแผลให้ระหว่างทำแผลสามีก็บอกคิดถึงภรรยาเขาคิดถึงวันเก่าๆที่เคยทำอะไรร่วมกันนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่เคยจูบกันทำไมช่วงนี้คุณถึงตีตัวออกห่างผมไม่ได้โยนความผิดให้คุณนะแต่จำได้ไหมว่าเราเคยเป็นใคร ผมจำได้ ตัดมาที่ยูเลียนหนึ่งในเจ้าพ่อขาใหญ่ที่วันนี้เขาได้นัดลูกค้ามาคุยเรื่องออฟแช็กยูเลียนถามว่าพอใจเรื่องความปลอดภัยหรือเปล่าลูกค้าก็บอกพอใจถึงแม้การทำงานจะแปลกไปหน่อยแต่ถ้าว่าการที่นายมาเต้นสายเอวแบบนี้มันดูไม่เหมาะสมกับคนที่เราฝากให้ดูแลเงินจำนวนมหาศาลเลยนะยูเลียนจึงโชว์ความโหดด้วยการฆ่าคนให้คนดูคราวนี้มั่นใจพอหรือยังเห็นแล้วรู้สึกไม่สบายตางั้นเหรอแต่ถ้าคุณไม่อยากให้ดวงตารับภาระอย่างหนักเวลาเล่นคอมนี่เลยครับออปตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าคุณภาพดีๆที่ใส่แล้วสบายตาขาแว่นนี่บางมากที่สุดในโลกเบื่อเบื่อก็งอเล่นได้กรอบแว่นก็ถึกทนสุดๆสำหรับใครที่อยากได้แว่นกรองแสงดีๆเอามาเล่นเกมหรือทำงานอย่าลืมออปตัสนะจ๊ะพิเศษตอนนี้เพียงใส่โค้ด THUb ลดทันทีหนึ่งร้อยบาทสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์ด้านล่างนะครับต่อมาทางโรงพยาบาลได้โทรหาเขาเรื่องน้องชายตัวแสบใช่ครับคนที่ฮัสกระทืบคือน้องชายของยูเรียนไม่รู้ว่าจะรอดไหมต้องรอดูอาการยูเรียนจึงเข้าไปถามคนอื่นดีๆว่าใครเป็นคนทำน้องชายฉันพี่ฟันหักก็บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมันเข้ามาหาเรื่องเราก่อนแล้วฉันจะไปหาตัวไอ้บ้านั่นได้จากที่ไหน ฮัสแมนเซลงานเข้าซะแล้วส่วนทางด้านฮัสตอนนี้เพื่อนสนิทได้โทรมาถามว่าเมื่อคืนฝีมือนายสินะแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เหมือนได้ปลดปล่อยเลย
ก็คงงั้น
เพื่อนก็เลยบอกว่าคนที่เขากระทืบเป็นน้องชายของยูเลียนนายไม่ควรไปยุ่งกับมันนะและถ้านายอยากรู้ว่ายูเลียนเป็นใครลองไปหาช่างตัดผมแต่ฮัสไม่สนใจถึงแม้เขาไม่ค่อยสนใจแต่เพื่อนย้ำให้ไปหาช่างตัดผมขนาดนี้เขาจึงยอมมาซึ่งคนที่เขามาหาเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่รู้จักกันเป็นอย่างดีเขารู้เลยว่าฮัสต้องการอะไรคนที่คุณอยากรู้จักเขาเป็นขาใหญ่มีเส้นสายและเขาก็มีเงินมากพอที่จะก่อปัญหาได้ทุกรูปแบบงานอดิเรกคือสะสมภาพวาดมูลค่า สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านและที่สำคัญถ้าเขาไม่รู้ว่าคุณเป็นใครเดี๋ยวเขาก็ได้รู้ทางด้านยูเลียนตอนนี้สืบรู้แล้วว่าพ่อของฮัทอยู่ที่ไหนส่วนเรื่องของฮัทลูกน้องได้ส่งข้อความไปหาคนรู้จักที่เพนทากอนให้หาข้อมูลให้ถ้าไม่ยอมทำตามฉันจะส่งรูปพวกนี้ให้ครอบครัวแกดูชายผู้นอกใจเมียจึงรีบหาข้อมูลของฮัทถึงแม้จะหายากเพราะเป็นความลับระดับสูงแต่เขาก็หามาได้ส่วนเรื่องออฟแช็กที่ยูเลียนดูแล มันเหมือนกองทุนบำเหน็จบำนาญของพวกมาเฟียรัสเซียเป็นเงินสดมูลค่าร้อยร้อยล้านดอลลาร์ที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาจะว่าไปยูเลียนก็แก่ตัวลงถ้าเป็นไปได้เขาก็คงอยากวางมือนั่นแหละมาต่อที่ข้อมูลลับของฮัสพอลูกน้องรู้ว่าเขาเคยเป็นใครทำอะไรมาก่อนก็ลาออกทันทีเพราะว่าหมอนี่คนจริงเลือดสาดยูเลียนจึงบอกให้ลูกน้องไปจับเป็นมาให้ฉันกลับมาที่ฮัสช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ทานข้าวแสนอร่อยกับครอบครัวแต่ความสุขก็ได้จบลงเมื่อฮัสเห็นว่ามีรถไม่ทราบที่มามาจอดอยู่แถวบ้านเขาจึงบอกให้ทุกคนไปหลบชั้นใต้ดินและบอกว่า
อย่าโทรแจ้งตำรวจนะ
ทางฝั่งลูกน้องของยูเลียนก็ได้บุกเข้ามาในบ้านบอกเลยว่าฮัทมีค่าเท่ากับสิบพวกนี้มาน้อยกว่าสิบต้องโดนฟาดหัวแตกและแทงจึกเก่งอยู่ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้มันต้องอ่อนให้บ้างแต่อ่อนมากไปไม่ระวังต้นคอก็เลยโดนช็อตซะเลย ตอนนี้ฮัทโดนจับโดยพวกที่ไม่รู้ว่าเครื่องช็อตไฟฟ้าแค่นั้นทำให้เขาสลบได้ไม่นานส่วนกุญแจมือของเล่นเด็กแบบนี้คิดเหรอว่าจะเอาเขาอยู่แถมที่เก็บของด้านหลังยังมีของเล่นเจ๋งๆอย่างทั้งดับเพลิงฮัทก็เลยถีบเบาะพับเข้าไปรมควันพวกนั้นจนรถเสียหลัก แน่นอนว่าพี่แกรอดอยู่คนเดียวเขาจึงรีบกลับมาที่บ้านซึ่งก่อนหน้านั้นเขาได้โทรไปเตือนพ่อให้ระวังตัวเพราะว่าเรื่องที่ผมทำมันบานปลายใหญ่แล้วสภาพบ้านตอนนี้คือเละมากแต่จะให้ลูกเมียเห็นแบบนี้ไม่ได้เขาจึงไปอาบน้ำแล้วมารับลูกเมียไปขึ้นรถส่วนภรรยาอยากรู้ว่านี่มันเรื่องอะไรกันฮัสก็บอกว่ามันคือตัวตนของผมเรื่องอื่นผมจะบอกทีหลังแต่ตอนนี้ผมอยากให้คุณเชื่อใจผมที่รักผมรักคุณครั้งนี้ผมขอเป็นครั้งสุดท้ายพอภรรยากับลูกไปที่ปลอดภัยแล้วฮัทจึงไปเก็บทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่เขามีแล้วเขาก็มานั่งเล่าเรื่องประวัติโดยย่อให้พวกนี้ฟังฮัสแมนเซลเคยทำงานให้กับองค์กรที่มีตัวย่อสามตัวพวกเขาเรียกเขาว่าผู้ตรวจสอบผู้ตรวจสอบที่ไม่มีใครอยากเจอครั้งหนึ่งเขาเคยถูกสั่งให้ไปฆ่าอลันที่ขโมยเงินจากฐานทัพสหรัฐในอิตาลีไปสามล้านเหรียญปกติฉันจะฆ่าก่อนที่เขาจะร้องขอชีวิตด้วยซ้ำแต่ครั้งนั้นฉันยอมฟังอาลันขอโอกาสแก้ตัวและสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำเขาบอกจะกลับตัวและไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาทั่วไปฉันก็เลยปล่อยเขาไปเงียบๆหนึ่งปีให้หลังฉันกลับไปตรวจดูเขาโดยหวังว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างที่ได้ขอไว้อาลันเขาทำงานออฟฟิศมีครอบครัวเขาดูมีความสุขเหมือนอยู่บนสวรรค์น่ะเห็นแล้วของโคตรขึ้น ฉันไม่ใช่คนอิจฉานะแต่ฉันก็อยากมีแบบนั้นระหว่างนั้นฮัทเห็นสร้อยข้อมือรูปแมวเหมียวพอดีเมื่อเขาเล่าเรื่องเสร็จแล้วฮัทจึงเผาบ้านไปพร้อมกับพวกนั้นไหนๆก็ไหนๆล่ะ Dodge Challenger ปีเจ็ดสองขอพี่ลองหน่อยสิ ตัดมาที่นักฆ่าสองคนพวกเขาถูกส่งมาให้ฆ่าพ่อของฮัสพวกมันคิดว่าเป็นแค่คนแก่งานงี้กินกล้วย แต่คนแก่เก็บสองทางด้านฮัทก็ได้เอาทองทั้งหมดมาซื้อบริษัทของเอ็ดดี้แน่นอนว่าเขายอมขายทันทีฝั่งยูเรียนที่รู้แล้วว่าลูกน้องตัวเองตายทั้งหมดจึงเรียกระดมพลทางด้านฮัทตอนนี้เขาเริ่มสร้างอาวุธและวางกับดักต่างๆถึงแม้เพื่อนสนิทจะเตือนเขายังไงเขาก็ไม่สนใจล่ะครับภารกิจต่อมาของเขาก็คือบุกทำลายสถานที่เก็บเงินหรือออฟแชคของยูเรียนพร้อมๆกับทำลายภาพวาดสุดที่รักของเขา ส่วนเงินสกปรกพวกนี้เหรอฮัทก็ได้เผามันทิ้งแล้วเขาก็ไปนั่งกินข้าวเบาๆดูยูเรียนร้องเพลงยูเรียนถามว่าแกกล้ามากที่มาที่นี่จะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะฉันไม่ได้มามือเปล่าฉันอยากจะคุยกับแกเป็นการส่วนตัวจากนั้นฮัทบอกเรื่องที่เขาเผาออฟแช็กแน่นอนว่ามันทำให้ยูเรียนโกรธมากฮัทก็บอกว่าแค่นี้มันยังน้อยไปกับการที่แกมาบุกบ้านฉันซึ่งมันเป็นสิ่งที่แกไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งส่วนเรื่องน้องชายแกมันก็สมควรแล้วถ้าดูจากนิสัยมันในคืนนั้นนะฮัสก็เลยยื่นข้อเสนอให้ต่างคนต่างไปอย่าได้เจอหน้ากันอีกถ้าถามว่ายูเรียนยอมรับข้อเสนอนั้นไหมยอมง่ายๆก็ไม่ใช่ตัวร้ายนะสิฉากต่อไปเป็นการขับรถไล่ยิงฮัสซึ่งฮัสก็เอาตัวรอดมาได้และเขาลากพวกนั้นมาที่อาคารที่เขาวางกับดักเอาไว้แต่พวกนั้นดันมาเยอะเกินเพื่อนสนิทจึงออกมาช่วยพ่อของเขาก็เช่นกันพอเข้าไปข้างในพ่อก็ได้บอกลูกว่าฉันลองใช้ชีวิตหลังเกษียณดูแล้วมันก็สนุกดีแต่เอาเข้าจริงๆฉันโคตรคิดถึงชีวิตแบบนี้เลยว่ะต่อไปนี้เป็นการดวลเดือดระหว่างสามนักฆ่ารุ่นเก่ากับแก๊งมาเฟียจะพากยังไงก็คนมันโหดแถมกับดักก็ใช้งานได้ดีเยี่ยมจนกระทั่งเพื่อนซี้โดนยิงแถมกระสุนก็ดันหมดตอนนี้เหลือแค่ยูเรียนคนเดียวเขาโกรธมากที่ฮัทเผาเงินทั้งหมดทิ้งถ้าแกแค่ขโมยเราก็ยังพอคุยกันได้ก็คนมันหัวร้อนนี่หว่าฮัทก็เลยเอาระเบิดติดกับกระจกกั้นกระสุนแล้ววิ่งไปหายูเรียนและ ไม่ต้องดูสภาพยูเรียนนะครับเพราะพรุนมากไม่นานตำรวจก็มาฮัทจึงบอกให้ทั้งสองหนีไปก่อนเดี๋ยวฉันจัดการเองต่อมาเขาจึงโทรหาภรรยาและขอโทษทุกอย่างโชคดีที่เขาเจอแมวน้อยเพราะลูกสาวเคยบอกว่าอยากจะเลี้ยง
คุณเป็นใครกันแน่
ผมก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง
ตอบแบบนี้เหมือนไม่ตอบเลย
เชื่อผมเถอะผมตอบได้แค่นี้แหละในตอนนั้นมีคนโทรหาตำรวจทั้งสองพวกเขาจึงรับสายและทำสีหน้าอึ้งทันทีที่รู้ว่าฮัสเส้นสายใหญ่ไม่เบา สามเดือนต่อมาตอนนี้ฮัสกับภรรยาได้มาดูบ้านหลังใหม่ระหว่างที่พนักงานแนะนำอยู่นั้นจู่ๆก็มีคนโทรหาเธอและคนนั้นได้ขอคุยกับฮัสพอฮัสรับสายเขารู้ได้เลยว่ามีเรื่องจึงถามว่า บ้านหลังนี้พอจะมี
ห้องใต้ดินไหม
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน